มาใหม่นะครับ มาใหม่ เอ่อ อีเวนต์นะฮะ Hidden Shop หรือว่าตลาดมืดของเรานี่เอง เข้าไปตรงนี้เลยนะฮะ เข้าไปดูเลย เมื่อคืนซื้อหมวกไปละ ได้หมวกไปอันนึงแล้วนะฮะ อย่างหรูอ่ะ กิจกรรมบ้าอะไรมาตอนตีหนึ่ง แล้วมากระทันหันแบบเงินก็เพิ่งใช้หมดไปนะฮะ แคชนี่เอาไปนัวกระชับปองหมดไปแล้วนะฮะ เซ็งจริงๆเลย กิจกรรมเพิ่งมานะฮะ เราไปดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาหมวกอีก เพราะว่าหมวกเนี่ยยังไม่มีหลายอันมาก <coughs> เดี๋ยวจะลองไปนัวนะฮะ ลองดูก่อนว่าในเนี้ยเขามีอะไรให้เลือกบ้าง คือเราจะเลือกได้สิบอันนะฮะ แล้วเราจะสุ่มอีกทีในสิบอันที่เราเลือกได้แน่นอนหนึ่งชิ้นนะฮะ หมวกโกสนี่มีแล้วนะฮะ เมื่อคืนเพิ่งจะได้มา สุ่มไอ้นี่แหละ เนี่ยไอ้นี่ยังไม่มี เอ่อ นี่ยังไม่มีนะฮะ หมวกนี่ยังไม่มีเยอะนะฮะ อย่างอื่นนี่ผมมีเกือบหมดละ อ่า นี่ยังไม่มีนะฮะ กดไป เลือกสิบอันแล้วสุ่มหนึ่งในสิบนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมว่ามันคุ้มนะ สองร้อยเจ็ดสิบบาท ได้ของแร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เราก็เอาแต่อันที่เราอยากได้และที่เรายังไม่มีนะฮะ สำหรับคนที่ที่มีเยอะแล้วมีหมดแล้วก็ไม่คุ้มนะฮะ ก็ไม่ควรจะไปนัวมานัวกิจกรรม Hidden Shop นี่นะฮะ Druid อยากได้มากนะฮะ Avenger กับ Druid อยากได้มาก Druid นี่ เรียกว่าอยากได้ที่สุดเลย <coughs> อืม Holy Exorcist เนี่ยก็อยากได้มากเหมือนกันนะฮะ หมวกวาร์ปแก๊งแบงนะฮะ เออ ต่อไปเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ เออ หมวก หมวกนี่ก็ยังไม่มี จัดหน่อย นี่อะไรวะ Dark Seed มียังวะ Dark Seed มีแล้วนะ น่าจะมีแล้ว เอ๊ะ Apostate นี่อะไรวะ Apostate มียังวะ จำไม่ได้นะฮะ ซ้ำก็ไม่ได้นะฮะ เอาไอ้ Apostate เมื่อกี้แล้วกัน เหมือนจะยังไม่มีนะฮะ นัวไปเลย โอเค นี่นะฮะ สิบอันนี้เราจะได้หนึ่งในสิบอันนี้นะฮะ กดแล้วนะฮะ เอาแล้วนะฮะ อยากได้มากสามอันนี้นะฮะ คอม เอ่อ Impact Druid Avenger นะฮะ กดแล้วนะฮะ ป้าบให้ เย้ ได้ Holy Exorcist สุดยอด อันนี้ก็อยากได้หนึ่งในสิบอันเลยนะฮะ โอเคนะ เท่านี้เรายังไม่พอ เดี๋ยวเราจะจัดใหม่ แหม เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะฮะว่าเรามีไออันไหนที่เรามีแล้วบ้างนะฮะ ไอ Apostate เมื่อกี้สรุปยังไม่มีนะครับ ดูแล้วไม่เจอ โอเค ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะฮะ อันสุดท้ายนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบแพงไงช่วงนี้แม่งหมดตูด เพราะว่านัวไอเหรียญทองหมดแล้วนะฮะ นัวเหรียญหมดก่อนกิจกรรมนี้มาวันเดียวอะโคตรเซ็งเลย พลาดนะฮะ เราไปดูเสื้อกันบ้างก็เสื้อก็มีเยอะแล้วนะฮะ มีเกือบหมดแล้วก็ไม่ก็ไม่เอา ดูหลังมั่งก็ได้อะ ดูเฉยๆนะฮะ เย้ไอซ์ก็อดนี่คืออะไร ไอไอซ์ก็อดนี่เป็นของที่ยังไม่ได้เข้านะฮะ นอกนั้นก็มีหมดแล้ว มีไม่มีเบ็ด เบ็ดไม่มีนะฮะ หลังร่างปลอมก็มีแล้วนะฮะ <coughs> มีเกือบหมดแล้ว ก็คงไม่สนดีกว่า คงไปเน้นหมวกเหมือนเดิมนะฮะ เพราะหมวกนี่ยังขาดอีกเยอะ ไปนัวหมวกต่อนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ Impact ไป ต่อไปก็ Striker ไปยาวๆ เอาเฉพาะอันที่เราไม่มีนะฮะ อืม นี่ไม่มี นี่ไม่มีนะ ก็เหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ เซตเมื่อกี้นั่นแหละ ต่างจากว่า Holy Exorcist ไปแล้วนะฮะ นี่สองอันนี้อยากได้มากนะฮะ Avenger กับ Druid อืม หกผี โอเค เอ่อ ดึงเลยนะฮะ เออ บันนี่ดำ บันนี่ดำก็ยังไม่มีเอาเลยนะฮะ อันสุดท้ายก็ไอ้ Apostate เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่า ซุม อย่าได้มากเลย Druid Avenger Impact นะฮะ ขอสามอันนี้กรี๊ดแต๋วแตกเลย นี่นะฮะ สามอันนี้นะฮะ ลุยลุยลุยเย้ได้แล้ว Druid ดูสุดยอด โอ้โหสองเจ็ดสิบคุ้มชิบหาย ไปแล้วไปแล้วเลิกเลิกเลิก โอ้โหได้ของถูกใจว่า โอเคเลยอย่างงี้ perfect จริงๆ